ต้องดูค่ะเพราะว่าเปียจะมาพูดถึงเรื่องบนเตียงเรื่องชีวิตคู่นะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของเปียเลยค่ะเรื่องชีวิตคู่ของเปียคือบอกเลยว่าน้อยแล้วก็เฟลมากๆเพราะว่าแฟนเปียนะคะไม่ค่อยทําการบ้านค่ะนกเขาไม่ขันบางทีขันขึ้นนิดเดียวนะคะก็โ่งปากอ่าวซะแล้วนะคะบอกเลยว่ามันทําให้เราเสียความรู้สึกแล้วก็เฟลหน่อยมากๆเลยนะคะเปียก็เลยต้องหาตัวช่วยนะคะมาให้เขาทานซึ่งตัวนี้เลยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาเวลกล่องแดงตัวนี้เลยต้องบอก คะแนนเต็มสิบให้เต็มสิบเลยนะคะเพราะว่าหลังจากที่เขาทานเม็ดแรกเข้าไป30-45นาทีค่ะทําการบ้านได้รวดเร็วมากๆไม่ต้องเล้าลมนานๆโดแบบโดนานมากๆนะคะและที่สําคัญคืออึดด้วยสามารถเบิ้ลได้หลายลอรอบ2-3รอบกนเลยทีเดียวจากปกติรอบเดียวก็ว่าจะเป็นลมแล้วนะคะแต่พอเจอตัวนี้เข้าไปบอกเลยว่าโอ้โหเริศและก็แซ่บมากๆเลยนะคะนอกจากจะทําให้อึดทนนานแล้วนะคะยังช่วยเพิ่มขนาดให้ใหญ่ยาวด้วยผู้ชายคนไหนนะคะที่รู้ตัวค่ะว่า เล็กมากๆเลยเอาไปทานนะจ้าตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนอกจากนี้ค่ะยังช่วยในยเรื่องของสุขภาพด้วยใครที่เครียดทํางานเยอะพักผ่อนน้อยร่างกายอ่อนปียเอาตัวนี้ไปเพราะว่า เฮทลิ้นจือแอลกาเทินแล้วก็อีกมากมายหลายตัวกันเลยทีเดียวเห็นไหมคะว่าไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของน้องชายเพียงอย่างเดียวยังช่วยในเรื่องของสุขภาพอีกด้วยนะคะแนะนาจริงๆค่ะตัวนี้บอกเลยว่าใครนะคะที่กําลังมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตคู่อยู่ตอนนี้ค่ะรักไ,ไม่แฮปปี้ไม่แซบไม่สันนะคะในเรื่องของบนเตียงเอาผลิตภัณฑ์เสริมาอาหารมาเวลตัวนี้พี่ทานเลยนะคะรับรองค่ะซื้อซ้ำเบิ้ลหลายลอบกันแน,น่นอนจ้ะ